แบบพวกผสมลูกผสมอะไรเราก็ จงยอแบบ บรามันนะแต่ก่อนผมก็ชอบแต่บรามันบรามันนี่มันสวย
อา ครับผม
พอนานๆไป โอ้ก็ว่าชาเลเลยมันแพงกว่า วันนี้ก็เลยเลยมาใส่ชาเลเลยเริ่ม
เอ๊ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหม?
เออเริ่มจริงเลยตัวนี้
<chuckles>
ใส่เล่
ครับผม
นี่ใส่โจโฉ
อ
ขาวนี่ใส่โจืโฉ
ม
ใส่โจโฉ
คือเมื่อก่อนบราห์มันฮิตกันมาก
อืมนี่พวกนี้มาเลยเคยมาเออ
แพงด้วยนะ อา
เคยมาที่เดิมได้แต่ชอบแต่บรามันดิ
แดง ๆ
เออแดงแดง
อ๋อ
นี่แต่พงบรามันนั่นเลยกีตาโอ้บรามันอยู่ท้อ
ครับผม อ๋อบราห์มันถูก
ลูกมันซบอ่ะ อืม
ขายได้ราคา
อืม
ถูก
ถูกนะกีตามันเจมเล่
ทำไมไม่เลี้ยงชาโลเล่ อา
หอยกี่ปรับก็ยังมาเด้งเพิ่งประสบการณ์ครั้งแรกไง
ครับผม
มันก็ไม่มีใครบอกว่าเออ
อืม ยาวมากเลยนะ
ยาวอย่างนี้เลยใส่ทำให้มันเดินให้มันนี่ไง
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเล็กๆมันมันจะแคบเออ
เจอมาเจอมากับตัวแล้วใช่ไหม?
นั่นแหละ
<chuckles> อ๋อ
ก็มันกลัวมันจะเดินลำบาก
ครับผม
ดีไม่ดีนู้นจะเอาไปถึงฟางนั่นเลยแบบกั้นแล้วก็ให้มันเดินไปอย่างนี้เลย
ให้ยาว
ให้จะจะยาวกว่านี้อีกว่าจะเอาไปถึงที่
เฮ้ย เก็บฟางนู่นนะ
นั่นคือฟางนั่นแหละว่าจะตีแบบธรรมดาธรรมดากั้นนะอย่าให้มันออกให้
อา ครับ
เวลานี้ก็ให้มันเดินถ่ายเทให้มันสะดวกไง
อื ม
ถ้าขอบเล็กๆมันจะถ่ายเทเดินมันไม่ค่อยสะดวกนะ
อาจจะเป็นโรคขาอ่อนแรงอะไรได้นะ
เออเป็นโรคขาอ่อนได้
อ๋อ
อันนี้ตาก็โกยเอาปุ๋ยมันออกตลอดตอนนี้ก็
คุณตาเอาขี้ออกเกือบทุกวันไหม?
โอ้ก็เกือบแล้วให้มันเยอะกว่านี้แล้วก็ขุดๆแล้วออก
อ๋อ สวัสดีครับคุณตา
ครับครับ
น่าจะน่าจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะเนี่ยน่าจะยังไม่ถึงคุณตาหรอกนะ
เออ เออ
เรียกอาลุงแล้วกันนะ
ข้าวเรียกลุงก็ได้
ครับผม
อ่า
ลุงกับตาก็อันเดียวกันนะ <chuckles> เลี้ยงวัวมานานแล้วหรือยังครับนี่?
เอออันเดียวกันเอ ออันเดียวกัน สามปีมาแล้ว
สาม ปี
ครับ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจมาเลี้ยงวัวครับ?
ก็อายุมากแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลูกสาวแกให้หยุดเลิกทำงานก่อสร้างก็เลยให้มา เลี้ยงวัว
อื
แต่ก่อนทำงานก่อสร้าง
ม ครับผม
อืมนี้ทีนี้ก็เลย ส่งให้ลูกเรียนจบม หกแล้วทีนี้แกก็ ให้อยู่เลิกทำงานก่อสร้างแต่ก่อนก็ทำงานก่อสร้างอะไรก็ส่งให้แกเรียนจบม
อืม
หกอะไรอย่างนี้นะแต่นี้แกเรียนจบปุ๊บแกก็หยุดให้หยุด
ครับผม อา
เลิกทำงานก่อสร้าง
เป็นห่วงพ่อ
เออเป็นห่วงพ่อให้มาอยู่ดูวัวเลี้ยงวัวอยู่ที่กระท่อมนาตอนนี้แต่บ้านอยู่ประสิทธนู
อ๋อ ครับผม อืม
บ้านเกิดเมืองนอนนี้ที่
ครับผม แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ได้ซื้อตัวแพง ๆ มาเลี้ยงไหม?
เออตัวตัวนี้ก็ตอนนั้นวัวแพงอยู่สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด
กับตัวขาวนี่ตอนซื้อมาลูกติดตัวนั้นตัวขาวอ้อยตัวแดงแดงนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม ซื้อมาแพงเหมือนกัน
แพง
เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็วัวกำลังมีราคานะ
โอ้ช่วงนั้นอ่ะอันนี้สี่หมื่นแปดนี่
อา
ตอนซื้อมาไอ้ลูกไอ้ไอ้นั่นไอ้แดงแดงนั่นก็เล็กยังเล็กกว่านี้อีก
ครับผม แพงมาก
แพง แล้วตัวหนึ่งก็ซื้อมาจากสิขอเลยวันนั้น ไปบ้านทีนี้เลยเชือกพันขาเลยตายอยู่ตัวนี้ตัวนั้นห้าหมื่น
อา โอ้โฮ
ห้าเดือนนะตัวละหมื่นเนาะเดือนเดือนละหมื่น ห้าห้าเดือนห้าหมื่น
ลูกวัวตอนนั้นน่ะ
ครับห้าเดือนตอนซื้อมาลูกสาวซื้อมาห้าเดือนวัวห้าเดือนแต่ห้าหมื่น
โอ้โฮ มันคงจะสวยงามน่าดูนะ
อู้ สวยสุดยอดอลังการเลย
<chuckles>
เราก็วัวห้าเดือนเนาะห้าเดือนกว่าๆนี่แหละแต่มันสูงมัน
อื ม ใหญ่
ใหญ่
อืม
แต่นี่เลยวันนั้นไปบ้าน ปลูกอยู่ทางนั้นเลย
ครับผม
อันนี้เลยแต่ก่อนกั้นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันก็เลยรอดมาฝั่งนี้ก็เลย
อืม พันขา
มันพันขา
อ๋อ
ตอนเช้ามาตายโว้ย
ผมถามนิดหนึ่งนะ แพงขนาดนั้นทำใจนานไหม?
โอ้ก็นานเหมือนกัน กว่าจะทำใจได้ก็นานเหมือนกัน
อืม
ลูกสาวยังร้องไห้เลยไอ้คนที่เขาไปซื้อที่ที่คอนั่น
อืม ครับผม
ลูกสาวเลยแกไปซื้อมา
แล้วทำไงถึงผ่านจุดนั้นมาได้
โอ้ก็มาเรื่อยๆเลย
อืม
ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อย
ครับผม ผมเชื่อว่าคนเลี้ยงนะ หนึ่ง มีความรักเนาะ
ๆครับมีความรัก
สองมูลค่ามันก็ไม่ธรรมดานะอา
ก็ก็ไม่ธรรมดา
ครับผม แล้วก็มาเจออุบัติเหตุแบบนี้นะ
เออเจอเจออุบัติเหตุแบบนี้มันก็
อืม แสดงว่าเมื่อก่อนคอกของคุณตาก็กั้นงี้เลยนะ
อืมแต่ก่อนมันกันอยู่ตรงนี้แต่ แต่ก่อนมันขายไปสองตัวแล้ว ตอนนั้นในตัวผู้ก็มาหมื่นหมื่นหก
ช่วงไหนตัวผู้
ลูกลูกนี่ก็ ขายได้ประมาณ ปีกว่าๆอะไรนี่แหละลูกไอ้ลูกไอ้ขาวนี่แหละ
อ๋อ ครับผม คือทุกวันนี้วัวราคาถูกมาก
โอ้ขนาดเลยโอ้
<chuckles>
ก็ ก็ไม่รู้จะก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเราลงตัวเลี้ยงแล้วเนาะ
ถูกจริง ๆนะ อา
เราก็ต้อง เลี้ยงถึงจะถูกถึงจะแพงไงก็ต้องจำเป็นต้องเลี้ยง
อืม
เพราะเราเลี้ยงมาแล้วอืม
ครับผม
อืม
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
อะไรนะ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม?
ไม่ ไม่เราก็ไปอย่างนี้เลยเรื่อยๆพอทำได้
พอทำได้
พอที่ตรงนี้ก็มีที่ตรงนาตรงนี้เองก็
อ๋อ ครับผม
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรก็ไม่ต้องไปหาไกลก็เกี่ยวเกี่ยวตามรอบคนา
อืม คือไม่ต้องดิ้นรนไปหาหญ้าไกลนะแถวนี้ก็มี
นั่นแหละไม่ต้อง อืมมีครอบสระบนสระนี่ก็
ครับผม
เวลาถึงนั้นช่วงนั้นก็ซื้อปุ๋ยมายูเรียถุงหนึ่งเฉพาะหว่านแต่หญ้าอย่างเดียว
หนึ่งถุงปุ๋ย <chuckles>
ไม่ ขาดยูเรีย
ได้ทั้งฤดูกาลเลยไหม?
ไม่ได้เลยเฉพาะช่วงนี้แหละ
อา
อืม
ครับผม ช่วงฤดูฝนนะอ๋อ
ซื้อ ครับช่วงฤดูฝนเรา ให้มันยาวขนาดนี้ก็เอายูเรียไปหว่าน
ครับผม ผมชอบคอกของคุณตานะ มันยาวมากเลยนะ
เราอย่างนี้เลยใส่ทำให้มันเดินให้มันนี่ไง
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเล็กๆมันมันจะแคบเออ
เจอมาเจอมากับตัวแล้วใช่ไหม?
นั่นแหละ
<chuckles> อ๋อ
ก็มันกลัวมัน จะเดินลำบาก
ครับผม
ดีไม่ดีนู้นจะเอาไปถึงฟางนั่นเลยแบบกั้นแล้วก็ให้มันเดินไปอย่างนี้เลย
ให้ยาว
ให้จะจะยาวกว่านี้อีกว่าจะเอาไปถึงที่
เฮ้ย เก็บฟางนู่นนะ
นั่นเก็บฟางนั่นแหละว่าจะตีแบบธรรมดาธรรมดากั้นนะอย่าให้มันออกให้
อา ครับ
เวลานี้ก็ให้มันเดินถ่ายเทให้มันสะดวกไง
อื ม
ถ้าคอกเล็กๆมันจะถ่ายเทเดินมันไม่ค่อยสะดวกนะ
อาจจะเป็นโรคขาอ่อนแรงอะไรได้นะ
เออเป็นโรคขาอ่อนได้
อ๋อ
อันนี้ตาก็โกยเอาปุ๋ยมันออกตลอดแต่มันก็
คุณตาเอาขี้ออกเกือบทุกวันไหม?
โอ้ก็เกือบแล้วให้มันเยอะกว่านี้แล้วก็ขุดๆแล้วออก
อ๋อ
ให้มันอยู่สม่ำเสมออย่างนี้เลย
ครับผม
บางตัวบางบางทีเห็นเขาเลี้ยงนี่ ลึกๆขนาดนี้เลยเกือบถึงท้องเลย
ใช่ <chuckles> อยู่ได้ยังไงเนาะ
นี่ เออนี่ผมต้องโกยออกเรื่อยๆโกยออกอย่าให้มัน
เออ อ๋อ ครับผม
เละมาก
อืม
เลยให้มันเดินให้มันถ่ายเทไปอย่างนี้เลยตลอดให้มันยาว
ครับผม
ให้อย่าให้มันเป็นไอ้พวกขาอ่อนขาอะไรนี่นะ
ครับผม
อืม
ผมเชื่อว่าบางคนน่ะเลี้ยงแล้วพอเจอราคาถูกไม่อยากจะทำอะไรเลย
โอ้
แต่ของคุณตานี่ยังอยากที่จะขยับขยายคอกอีกนะ
ก็ เออยัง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 จะ
อา
ขยายไปอีกเพราะว่าพวกตัวเมียเนี่ยจะเก็บเก็บไว้เลย
อ๋อ ครับผม
ถ้าพวกพวกตัวผู้ก็เราจะ ขยายไปมั่งอะไรมั่งนี่ขายนะเพื่อเราก็
ครับ อืม
ไม่ใช่แต่เลี้ยงไว้ดูอย่างเดียวก็ตัวผู้ที่เราจำเป็นขายเราก็ขายไปช่วยนู่นนี่หน่อยนิดหน่อยหน่อยนี่นะ
ครับ ครับผมพอได้นะคุณตานะ
อ่าพอได้อืม
ถึงจะเสียตัว ห้าหมื่น ไปก็ไม่เป็นไร
เราก็ไม่เป็นไรก็ไม่ท้อแท้นะโทรบอกลูกสาวลูกสาวร้องไห้เลยก็มัน วัวตามมันคุ้นเคยไงมันจับอะไรได้อะไรได้อย่างนี้นะพอมันคุ้นเคยอยู่กับมันตลอด
อ๋อ ครับผม
ร้องไห้เลยเสียดาย
ตาครับ
ครับ
วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
ให้กินแต่ฟางกับหญ้าอย่างเดียว
อืม
บางทีก็กากน้ำตาลมาใส่กับพวกฟางนี่
ครับผม
ครับพวกกากน้ำตาล
นานๆทีใช่ไหม
ครับ
ครับผมแต่ผิวพรรณวัวสวยมากเลยเนาะ
นานๆที ครับ
เออ สภาพดีหลายตัวเลยหน้าตานะ
ครับ ครับ
อืม ผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยวัวเนี่ยโอ้โหจับต้องไม่ได้เลยนะ
โอ้
ตอนที่ซื้อมา ห้าหมื่นห้า คิดเยอะไหม
โอ้เยอะเหมือนกัน ก็เล็กๆเองก็ลูกลูกเล็กกว่านี้ตอนนั้นน่ะ
อาครับผม
สี่หมื่นแปดนะตัวขาวนี่นะโว้ยสุดยอดเลยก็ไม่รู้ทำไงแล้วพอลูกสาวให้หยุดอยู่ไม่ต้องทำงานก่อสร้างอะไรแล้วนี่นะก็เลย
อืม ครับผม
ซื้อวัวอะไรให้มาอยู่เลี้ยงวัวอยู่ที่นี่
อืม ครับผม
ที่ตรงนี้ก็ที่เป็นที่ของพ่อ
อ๋อ
อ่า
แล้วได้เอาวัวมาผูกข้างนอกบ้างไหมนี่
ปลูกเหมือนกัน ก็พอดีปล่อยๆให้มันยาวกว่านี้นิดหน่อยแล้วค่อยเอาออก ถ้าจะเอาออกทุกวันมันเนี่ยบางทีเหยียบหญ้าเหยียบอะไรเราเอาไปผูกมันไม่ค่อยกิน
อ๋อ ครับผม
เราต้องปล่อยๆให้มันอยู่อย่างนี้มั่ง
อืม
บางทีห้าวันก็เอามันปล่อยอยู่ข้างนอกมันก็ได้หญ้าเราก็ยาวก็ได้กิน
ครับผม
นิดๆหน่อย
แสดงว่าวัวที่นี่ได้ออกข้างนอกอยู่
ๆออกข้างนอกอยู่ไม่ใช่อยู่อย่างนี้ตลอดบางทีก็สามวันสี่วันก็เอาออก
อ๋อ ครับผม
แต่อันนี้พอช่วงหน้าฝนก็ไม่ได้เอาออกให้มันอยู่แต่ข้างในนี่
อืม ครับผม
มันอยู่แต่ข้างในนี่
ผมเชื่อว่าคนที่เลี้ยงวัวแล้วจะคิดบวกแบบนี้หายากนะ
โอ้
อืม บางคนนี่เลิกเลี้ยงนะ
โอ้
ประกาศขายยกคอกเลยนะ
โอ้ ไม่ไม่รู้จะทำไงเราเลี้ยงแล้วเนาะ
อา
เพราะเราอายุป่านนี้เราจะขายปุ๊บเราก็ไม่รู้จะทำอะไร
อา
ก็อยู่เฉยๆยังไงไงก็ต้องอยู่วัวเลี้ยงวัวอะไรนี่ไง
ครับผม
อ่า
แล้วขี้ได้เอาไปใส่อะไรบ้างไหมนี่
เอาไปใส่หน้า เอาไปใส่ข้างหน้า
อ๋อ ผมว่าข้าวน่าจะสวยเหมือนกันนะคุณตานะ
เออสวยสวยอยู่ไอช่วงไอช่วงนั้นนั่นนี่โกยโกยออกข้างนอกแล้วก็เอาไอ้พวกเศษไม้ไผ่เอามาปนปนกับขี้วัวแล้วช่วงนั้นก็โกยเอาใส่หน้า
ครับ เอาเศษ
ไม่ผมผมขับผมผมเอาไอ้พวกใบใบมันนะโกยขี้วัวออกเลยเอามาทับทับบนขี้วัวแล้วก็ทับขี้วัว
ไม้ไผ่ อา
ให้มันปนให้มันเป็นปุ๋ยครับไอ้พวก
ปุ๋ยอ๋
ใบไม้ไผ่ที่มันตกช่วงหน้าแล้งมันจะเยอะ
ครับผม อ๋อ
ผมก็โบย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 มาก็มาใส่
ครับผม
ทับบนขี้วัวแล้วก็ทับ บางทีเกษตรฟางก็ทับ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 ก็ใส่ขี้วัวทับเดี๋ยวมันก็
อา เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยอาใช่ๆๆ
มันเปื่อยเขาเออเนี่ยเปื่อยเดี๋ยวมันก็เปื่อยของมันเอง
ต้องขยันเหมือนกันนะ
ต้องขยัน
อ๋อ
ต้องก็ต้องเอาออกบ่อยเหมือนกัน
ครับผม
ถ้าไม่อย่างนั้นก็โอ้มันขี้มันจะลึก
อืม
ต้องเอาออกบ่อยเหมือนกัน
อันนี้ขนาดว่าคอกยาวนะ ก็ยังชื้นอยู่เหมือนกันนะ
ครับก็นั่นแหละอย่างนี้ขนาดยาวนะมันยังชื้นอยู่
อา ใช่ๆ แต่ก็พอนอนได้นะ
แล้วก็พอนอนได้นู่นที่นู่นมันนี่ที่นอนที่นู่นมั่งอะไรมั่ง
อา เพราะบางคอกนี่เป็นโคลนเลย
เราเป็นโคลน
เมื่อก่อนคุณตาเป็นโคลนไหม?
ไม่มีไม่เคยมีโคลนครับ
ไม่เคยเป็นนะอ๋อ
นี่แต่อย่างนี้แหละหลอดมันแห้งอย่างนี้ได้นอน
ครับผม ตาครับ
ครับ
เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหม?
ไม่เคยเพิ่งจะ เลี้ยงนี่เลย ตอนมาอยู่นี่ประมาณ สี่ปีห้าปีก็เริ่มเริ่มเลี้ยงอยู่นี่เลย
อ๋อ ไม่เคยจับเชือกวัวมาก่อน
ไม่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 เคยเลย
เฮ้ย
เพราะแบบ แบบแบบโก้นะกีตาเอาพอคอยเล่นถึงการก็สร้างตัวเรามือเรามือกูเต้าพออายุเจอหน่อยก็ไปเนียงโรกูมเอาเจียมมันน้อยแสดงนี่ก็แคบชายมันเลยนี่เลยไหนก็มาเธอกรอ
อา อา ครับผม อา
เธอกรอนี่ก็น้อยไหนก็โกนก็น้อยสักสู
ครับผม
อืม
คือลูกสาวบอกว่าพ่อแก่แล้ว
อืม อืม
มาเลี้ยงวัว
อืมไม่ต้องอืมอืมไม่ต้องทำงานแล้ว
หยุดทำงานก่อสร้างได้แล้ว แล้วพ่อก็ไม่เคยเลี้ยงวัวมาก่อนจริงๆ
ไม่เคยเพราะ
ตื่นเต้นไหม
อืม
ผมถามจริง
โอ้ก็ตอนแรกๆก็เอ๊ะ ตอนแรกๆก็นี่เหมือนกันเลยพอเรา
ปรับตัวยังไงบ้างเอา
พอเราแบบเราไม่เคยเลี้ยงวัวเนาะเราจะเลี้ยงวัวเราก็ไม่รู้ว่าเลี้ยงแบบไหนอะไรอะไรแบบไหนนี่นะ
อา อา
บางทีแบบพวกผสมลูกผสมอะไรเราก็ จงยอแบบบรามันนะแต่ก่อนผมก็ชอบแต่บรามันบรามันนี่มันสวย
อา ครับผม
พอนานๆไป โอ้ก็ว่าชาเลเลยมันแพงกว่าวันนี้ก็เลยเลยมาใส่ชาเลเลยเริ่ม
เอ๊ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหม?
เออเริ่มจริงเลยตัวนี้เลยเพิ่งใส่เล่
<chuckles> ครับผม
นี่ใส่โจโฉ
อ
ขาวนี่ใส่โจืโฉ
ม
ใส่โจโฉ
คือเมื่อก่อนบราห์มันฮิตกันมาก
อืมนี่พวกนี้มาหนึ่งเป็นนะเออ
แพงด้วยนะ อา
ก็มาที่เดิมได้แต่ชอบแต่บรามันดิ
แดง ๆ
เออแดงแดง
อ๋อ
นี่แต่พงบรามันนั่นเลยกีตาโอ้บรามันอยู่ท้อ
ครับผม อ๋อบราห์มันถูก
ลูกมันซบอ่ะ อืม
ขายได้ราคา
อืม
ถูก
ถูกนะกีตามันเจมเล่
ทำไมไม่เลี้ยงชาโลเล่ อา
หน่อยกี่ปรับก็ยังมาเด้งเพิ่งประสบการณ์ครั้งแรกไง
ครับผม
ก็ไม่มีใครบอกว่าเออเลี้ยงตัวนั้นเด้อตัวนั้นเด้อมันจะแพงกว่าตอนเราเริ่มเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะ
อืม ครับผม
ไม่มีใครบอกเราก็ชอบแบบบรามันเพราะนั่นมันสวยไง
อ๋อ ครับผม สายตานะอา
เออสายตาสายตาชอบแต่บรามันเออพอเลี้ยงเลี้ยงไปขายปุ๊บพวก
<chuckles> อ๋อ
พ่อค้าเขามาซื้อวัวกันทำไมไม่เลี้ยงเล่เล่เลย ราคาแพง
อ๋อ
ก็เลยนี่เพิ่งใส่เลี้ยงอันนี้เลยเพิ่งใส่นี่เลย
ใส่ตัวแรกเลยนะ
เพิ่งใส่ตัวแรกขาวนี่เลยใส่โจโฉ
อ๋อ ครับผม
พันห้าใส่บาก่อนเอือครับ
ป ยอมผสม พันห้า เลย
ไม่แต่ก้นแล้วด่าพวกโทโทเต้มีแต่พันห้าพันห้า
โอ้
พันพันห้ามีแต่
ครับผม ผสมเชื้ออย่างดีเลยนะตานะ
โง่ในก้นกินได้ด่าพวกโทโทเตกิดาตาราคาไทยมีแต่พันห้าพันห้าเลย
อื ม ครับผมอ๋อนี่ตัวผู้
กับตัวผู้นโกนนี่ซอน
ปกติตัวผู้เขาขายทิ้งกันหมดแล้วนะตานะ
หน่อยแต่ก็พี่นี่ก็ลวกตัวมวยเอ้ยชโมล
ทำไมตัวนี้
หมื่นหกอันนี้อันทำไม
ทำไมไม่ได้ขายตัวนี้
อันนี้ก็ขายเหมือนกันตัวเดี๋ยวนี้แต่กัน
มีคนมาถามซื้อไหมผมเชื่อว่าตัวผู้ต้องมีคนมาถามซื้อนะ
แต่ตรงนี้นะอุ้มตัวนี้แต่แต่บองเวียลวกทมลัง
ใหญ่ขนาดไหนอะตา
โอ้เมื่อตักพวกจึงมีเวียกหอมใช่
อ๋อใหญ่กว่าตัวแม่อีกนะ
เออใหญ่กว่าตัวแม่มันอีก
แดงด้วย
เออแดง
ได้เท่าไหร่
หมื่นหกเอง
อ๋อนานแล้วหรือยัง
มันนำเฉยนี่ให้
ปีที่แล้วนะ
เออ
อืม
ก็มันได้ตื่นนาเลย ยืนก็น้องเจียมยืนก็บางทีจะเปียทอกซอหัวใจยืนรัวคว้าขาดใจยืนก็บ้าลวกตัวเป็นกรุ๊ป
ครับ ฉุกเฉินนะ
เออฉุกเฉินยืนเออผสมผสมยืนก็บ้าอันนี้เหย
เอาผสมผสมกันนะ อ่า ครับผม คือเลี้ยงวัวมันเป็นเงินก้อนนะตานะ
เงินก้อนหน่อย
เอาไว้ฉุกเฉินจริงๆนะ
เออฉุกเฉิน เรียกคว้าขาไปไต่ตู้ยังเออเจียมกูยังบ้านปล่อยกูตัวมาตู้ปีตู้ก็
<laughs> รู้เรื่องนะ
เออ
ครับผมผมว่าดีแล้วเหรอครับอย่าไปคิดมากเลยตานะ
เรื่อง เออ
ไว้ฉุกเฉินจริง
មួយក៏เลยមកនៅនៅមួយគូเลยមកនៅតែស្រែនេះកូនទាំងអស់
ๆตานอนอยู่นี่เลยใช่ไหม
មួយនៅយ៉ាងនេះ
กลางคืนนี่
អឺ
ทำยังไงบ้างครับตาจุดไฟไล่ยุงบ่
ដុតភ្លើងខ្លះដុតក្រោយទៅ
อ๋อสุมไฟนะ
អឺដុត
ครับผม
ពួកដែក
อืมเคยมีโอกาสลืมจุดไฟไหม
ก็ก็ลืมเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างวัวที่คอก
โอ้
<laughs> ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอ้เนี่ย ត្រងវានេះប៉ានេះពឹងពងពឹងពងដាក់ក្រមកដុតទៅ នោះបើបានដុតវាពពួកមកដេញមកហឹបទៅវាយ៉ាងស្ងាត់ វាស្ងាត់វាមិន សូវនេះណា
วัวนะ อ๋อ ครับผม
ពពួកផ្សេងខ្លាំងចូលនេះពុប ពុបទៅមូស យ៉ាងក៏វាចេញវាមិនសូវនៅយ៉ាងណាវាយ៉ាង ក៏ស្ងាត់
อ๋อ ครับ อ่า
វាមិន សូវអូយបើថាគេបានដុតប៉ាប់ពឹងពងពឹងពងក៏វាដើរត្រឡប់ទៅដើរទៅមកទៅមកមក ខាងក្រោយនេះ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้จุดมันเดินทั้งคืนเลย
អឺมันเดินទៅមកទៅមកនេះជាតែក្រលវាវែងធំវែងចឹងវាបាន ដើរអូបើក្រលទីទួយផងនេះនេះឡា អើយ
อ๋อ ถ้าคอกเล็กนี่โอ้โหเละเลยแล้ว
អឺ เสร็จเลยเลยเละเลยเลยបើតា នេះធំជាងដើរនោះវាដើរញ៉ាពុបពុប។
อืม ครับผม